วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูกฎเหล็กของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นกันหน่อยครับที่ตอนนี้เนี่ยมีเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเป็นคนบริหารค่ายเพลงอยู่นั่นเองนะครับและก็มีศิลปินตัวท็อปของค่ายเนี่ยก็คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับและก็มีโอ้โหแดนเซอร์อีกมากมายหลายชีวิตเลยครับคุณผู้ชมสำหรับค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีโชว์ใหม่ทำอะไรใหม่อีกมากมายสำหรับค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองนะฮะมีคลิปไลฟ์สดคลิปหนึ่งครับที่เจนนี่เนี่ยได้มีการคุยกับลิลลี่นะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นกฎเหล็กอย่างแท้จริงครับสำหรับค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นในการซ้อมนั่นเองนะฮะโดยในคลิปนี้เนี่ยนะฮะเป็นคลิปที่เจนนี่เนี่ยได้มีการพูดคุยกับลิลลี่ผ่านไลฟ์สดนะครับคุณผู้ชมซึ่งลิลลี่เนี่ยมีออกไปธุระข้างนอกนะครับแต่เจนนี่ก็ยืนยันนะครับว่าบ่าย 3เนี่ยจะมีการซ้อมเกิดขึ้นนะฮะดังนั้นเนี่ยจะไปไหนไม่ได้นั่นเองต้องอยู่ซ้อมนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นการยืนยันและเป็นคำพูดที่เด็ดขาดมากจริงๆสำหรับเจนนี่รัชนกนั่นเองนะฮะนั่นก็แปลว่าหลายคนที่ได้ดูเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์อย่างมากมายครับคุณผู้ชมแล้วก็มีบางคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ว่านี่แหละที่ทำให้เจนนี่เนี่ยประสบความสำเร็จเพราะว่าจริงจังก็คือจริงจังของจริงนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่เจนนี่เนี่ยได้มีการพูดคุยกับลิลลี่กันก่อนครับ
พี่เกน
ซึ่งเลยไปชีดหน้าป่าใด
ลงไปที่ต้นเย็น
ไม่ได้นัดซ้อมพี่บอกแล้วข้อซ้อมครบทุกคน ลิ้นผีซ้อมเดือนละ1 วันน้องต้องเข้าใจกัน
น้องคิดหน้าไม่นานหรอกลงด้านตา
ไม่ได้ วันนี้ห้ามไปไหนวันนี้ต้องอยู่ซ้อมไม่ใช่ย่า
เรียกว่าคิวเต็ม
วันนี้ต้องอยู่ซ้อมไม่ดื้อลิ้น
เรียกว่าคิวเต็มตัวไปตามบิลลี่ได้เลยครับ
ไม่ วันนี้ต้องซ้อมวันนี้ต้องอยู่ซ้อม วันนี้ห้ามไปไหน พอปีจะไม่ได้ซ้อมแกเพลงปีจะให้ซ้อมเต้นด้วยซ้อมเพลงไม่ดู
แล้วนี่ยังไม่บ่ายตามเล่นก็ตอนบ่ายตาม
ปีไม่ถึงไปชีดหน้านี่เราจะลืมซ้อมวงเนี่ย
ชาบูก็กินไม่ได้หน้าก็กิน
วันนี้เราจะลืมซ้อมบ่าย 3
ถ้าคนดีไม่มาที่เขามา
นักดนตรีมาบ่าย 3แดนเซอร์มาบ่าย 3
ถ้าพี่จ๋าบูไปกินไม่ได้เลย
ก็คือเริ่มซ้อมบ่าย 3มาเตยทำไรก็ตามสบายเลยแต่หลังบ่าย 3มันต้องอยู่ซ้อมจ้า อู้ วัยรุ่นทุกคนเนอะ ลงใต้ที่ไหนลงค่ายนี่แหละค่ะ
ถ้าคนไม่ได้ไม่ดีไม่อะไรนะ
ครบแล้ว จบมูลี่นัวจบตะนุ
เอาให้ไปเร็ว
ก็ไปไหนกันได้บ่าย 3ตรงซ้อม
ไปด้ามรอมเจอนะคุณพี่ไม่ได้มาที่นี่
คือแดนเซอร์กับนักดนตรียังไม่ได้ซ้อมพร้อมกันทีนี้แดนเซอร์ไปแกะถามมาไม่ก็แกะกันเช่นหมดเลยยัง นี่คือสิ่งที่ปีรอคำตอบน้องลินฟังนะความถูกต้องที่เกิดขึ้นคือวันนี้ลี่ไม่ควรไปไหนปลอรอนัดวงซ้อมถึงล้านก็มาแต่ถ้าเธออย่างยากอีไปงั้นก็แล้วแต่เธอ
เธอไม่อ่านเลย เออไม่รู้เลยว่าพวกเห็นไม่รู้
หมดแล้ว คนแรกขึ้นนะบอรบกับนี่ มีอะไรคนถามพี่น้องรบกันบ้างไหมเนี่ยค่ะจุกจิกจุกจิกเรื่องพันนี้แหละ อะไรลูก